รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
กระทรวงพาณิชย์ประชุมค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ Sony Universal Warner Music ซึ่งเป็นคณะกรรมการสมาพันธ์ผู้ผลิตสิ่งบันทึกเสียงระหว่างประเทศแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเพื่อวางเป้าหมายในการผลักดันอุตสาหกรรมเพลงไทยให้เติบโตและเป็นที่ต้องการของตลาดโลกโชว์ศักยภาพเพลงไทยสร้างรายได้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโดยมอบหมายกรมทรัพย์สินทางปัญญาเดินหน้าเป็นฟันเฟืองหลักร่วมมือกับภาคเอกชนดึงกลยุทธ์สร้างคอนเทนต์ครอบคลุมทุกด้านปลุกกระแสเพลงไทยดันศิลปินสร้างเอกลักษณ์สู่เวทีโลก
ไอ เอฟ พี เอ พี ไอ เนี่ยเป็น หน่วยงานที่มีบริษัทยักษ์ใหญ่ถึง แปดพัน บริษัทด้วยกันครอบคลุมถึง เจ็ดสิบ ประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยการประชุมในวันนี้ก็จะแลกเปลี่ยนกลยุทธ์ต่างๆ ทำยังไงให้เพลงไทยเนี่ยพัฒนาเข้าสู่ระดับสากลให้ได้
We see Thai music already. I believe it's just a what is beautiful about Thailand, Thai music is that there is a certain unique style, a unique local, which is part Asian yet international, which is kind of very exciting for us.
ซี ซี พี ไอ ที โดยองค์กรส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลือกประเทศไทยเป็นเจ้าภาพโดยจัดขึ้นช่วงปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่ไบเทคบางนา นำเสนอผลงานความร่วมมือลุ่มแม่น้ำโขงล้านช้างด้านเทคโนโลยีสีเขียวระหว่างประเทศไทยและประเทศจีนมากยิ่งขึ้นเป็นการรวมผู้นำด้านอุตสาหกรรมผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการของไทยจีนและเขตพื้นที่แม่น้ำโขงล้านช้างแลกเปลี่ยนหารือกันในเชิงลึกเกี่ยวกับการพัฒนาและแนวโน้มในอนาคตของเทคโนโลยีสีเขียวเช่นรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ตลอดทั้งการประหยัดพลังงานและการรักษาสิ่งแวดล้อม
我们在这边呃，秉承小投入、快产出、滚动发展的这样的一个发展理念，快速的在泰国市场进行呃生产的布局，同时充分利用好现地的产业链的相应的资源，呃，互相补充，共同促进泰国市场的新能源的产业的这样的发展。
Gravity Game Tech เปิดตัวเกมออนไลน์สุดฮอตระดับตำนาน The Ragnarok Mobile บนมือถืออย่างเป็นทางการ ซึ่งเล่นได้ทั้งโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ พร้อมพาแฟนๆ อาร์ โอ ร่วมออกผจญภัยครั้งใหม่สุดคลาสสิกในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Open World อัดแน่นทุกรายละเอียด ฟีเจอร์ครบ ไอเทมฉ่ำ เก็บเลเวลได้ไม่มีสะดุด โดยมีกูรูผู้เชี่ยวชาญด้านเกมร่วมงานคับคั่ง ออกผจญภัยพร้อมกันทั่วประเทศ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
อันเนี้ย The Ragnarok ครับเหมือนมาทุกอย่างก๊อปมาทุกอย่างมันเลยเห็นชัดเจนเลยครับว่ายังไงเนี่ยคือแบบ เป็นต้นตำรับหรือว่าดั้งเดิมเลยไหมนะ
ใช่
ให้คนที่เล่น Ragnarok เนี่ย จะชอบเวอร์ชันนี้อีกเวอร์ชันหนึ่งครับผมตั้งใจทำจริงๆครับ
เราได้มีการเก็บ feedback ของผู้เล่นมาตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นได้ภาพแบบเดิมอยากได้การเล่นแบบเดิม อาจจะเป็นพวก guild war แบบเดิมๆอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยเลยเอามาทำในโปรเจกต์นี้เพื่อที่ให้ทุกคนอ่ะได้รู้สึกว่าจะกลับมาตกหลุมรักกับมันอีกได้อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ คิดว่าตัวเนี้ยน่าจะดึงให้ผู้เล่นอยู่กับเราได้ได้จริง ๆ ครับ